ทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีบอสของบอสเกียงไกรบอสตั้มด้วยนะคะทีมงานที่มา เป็นเกียรติให้กับทีมงานบ้านแสงทองในวันนี้นะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกทุกคนทุกทุกท่านนะคะเข้าสู่บ้านแสงทองอย่างเป็นทางการซึ่งเฮากะ ได้ในซ้อมไปในช่วงหนึ่งแล้วแต่ว่าพอท่านได้มีโอกาสได้ร่วมปฐมนิเทศนะคะทุกๆฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็น นักร้อง แดนเซอร์ นักดนตรีทีมเบื้องหลัง costume มันจะเป็นทั้ง ผู้นำพนักงานคนขับรถ ทีมกล้อง ทุกๆคนเลยนะคะก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่านปีนี้ก็จะเป็นปีที่เราจะ เริ่มต้น อ่าเป็นปีที่เราต้องเริ่มต้นกับอีหยังใหม่ๆนะคะซึ่งการแสดงของปีนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมี การพัฒนาไปในอีกหนึ่งรูปแบบนะคะก็ขอให้ทุกคนได้ตั้งใจทำงานทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคนที่มาอยู่ตรงนี้ คือมาด้วยหัวใจที่มีความรัก มีความรักในการที่จะเป็นศิลปิน อ่า ในวงการหมอลำวงการของนักร้องศิลปินนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนมาด้วยใจก็อยากให้ทุกคนทำงานด้วยหัวใจเช่นเดียวกัน คือจัง บอดแพ้วก็คือกันคือมักหักในอาชีพนี้ ก็เลยเฮ็ดทุกๆอย่างด้วยใจ ทุ่มเทด้วยหัวใจ แล้วผลงานเขาสิออกมาดี นะคะเชื่อว่าทุกคนมาอยู่นี่กับหลายปอพันแม่ มาอยู่น้ำกันซึ่งปัญหามันก็เกิดขึ้นแน่นอน ขนาดแพรวกับยุ้ยอย่างเช่นเมื่อกี้ฮอตซี่พูดไปว่าฮอตซี่กับเดเด้ก็ยังมี ทะเลาะเบาะแวง ความคิดอาจจะบ่ตรงกัน อย่างเช่น แพรวกับผู้จัดการยุ้ยบางทีก็บอกว่าลงรอยกันก็ได้ถกเถียงกันในการทำงานหรือการที่ว่า มึงคิดอย่างสี่กูคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นมันมีแน่นอนนะคะ สำคัญก็คือการบอกกันคุยกันหันหน้าคุยกัน มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ขอให้ รักกันนิสัยใดที่คิดว่า บ่ดี กระถิ่มไว้บ้าน อ่าอย่าเอามาใส่กับหมู่ในองค์กร องค์กรร่วม แสดงออกแต่สิ่งดีๆให้กันเห็นนะคะ พยายามเพราะว่าอยู่นี่หลายพอพันแม่มาอยู่น้ำกัน บางคนอาจจะรับนิสัยที่เราใช้อยู่บ้านบางคนเขาไม่ได้รับเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการอยู่รวมกันก็ต้องให้เกียรติกันนี่คือสิ่งที่สำคัญ คือรักทุกคน เท่าๆกัน บ่แม่นว่าน้องไม้เส้นสัญญานะแม่สิบปีตาเส้นสัญญานะแม่สิบปีแล้วแม่สิหักหลายกว่าหมู่กับบ่แม่น ก็หักซ้ำกันหักคือเก่าไผสิเส้นหนึ่งปีเส้นห้าปีสิบปีก็หักซ้ำเก่าหักคือกันเบิด เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วเพราะเรามีโอกาสได้มาอยู่จุดจุดนี้ตรงนี้แล้ว สร้างสรรค์ทำหน้าที่ ซอยกันซอยองค์กร เฮาก็ได้ผลงานองค์กรเฮาก็มีหน้ามีตา เพราะฉะนั้นแล้วตั้งใจทำงานยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านแสงทองค่ะ
สมาชิกใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับ ก่อนอื่นเลยครับผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เราได้มาร่วมอยู่ที่องค์กรเดียวกันและคือบ้านหลังเดียวกัน ผมชอบตรงที่ว่า องค์กรนี้มีความที่ปลูกฝังโดยที่ ทุกคนมีสัมมาคารวะที่ดีมากซึ่งตัวผมเองเคยสังเกตว่าบางครั้งอายุตัวผมเองน้อยกว่าพวกคุณด้วย แต่ด้วยการที่ว่าให้เกียรติ อันนี้ผมรู้สึกว่าจนเรารู้สึกว่ามันเป็นเส้นเล็กๆที่มันไม่ต้องมันไม่ต้องอธิบายอะไรที่เราได้รู้ตามภาษามารยาทไทยอยู่แล้วผมเองบางทีเฮ้ยเราแบบเราเด็กกว่า แต่เรายังรู้สึกว่าเรา เฮ้ยเขาเขามาว่ามันมันไม่ใช่จริงๆแล้วผมเคยรู้สึกว่าการที่ให้เกียรติมันดีที่สุดแล้วครับก็ขอบคุณมากๆนะที่คุณให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ ผมหวังว่าปีนี้เรามี The เอส พี Band ขึ้นมาซึ่งมันไม่ใช่ เป็นวงของผมหรือออกมาจากคำว่าแสงทองไม่ใช่นะครับอันนี้ผมพูดถึง The เอส พี Band มันคือองค์กรเดียวกันไม่มีการที่แบ่งส่วนว่าใครจะไปงานนี้คนนี้อยู่แสงทองคนนี้อยู่ เอส พี ผมว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุยกับพี่นิรุยครั้งแรกไว้อยู่แล้วพี่นิรุยบอกว่าซันเธอต้องมาวาไรตี้มันต้องสร้างตรงนี้ขึ้นมาเราคุยกันแล้วซึ่งอันนี้คือองค์กรเดียวกันเลยนะครับแล้วก็บางท่านอาจจะไปของ เอส พี Band ด้วยของแสงแสงทองด้วยแสงแทงคือใครแสงทอง ครับผมก็ดีใจครับแล้วก็วันนี้ไม่ว่าเป็นอาจารย์นักดนตรีด้วยก็แอบคุยนะครับอยากให้ทุกคนได้ enjoy กันเพราะแกก็มีความที่แบบเกรงๆอยู่
ใช่ใช่
ยังเกรงๆอยู่นะครับแล้วก็ อยากจะขอบคุณ วัดตั้มบอสเกรียงไกรทั้งสองท่านเลยนะครับวันนี้ซึ่งแล้วก็พี่ดาวตลก แสนสวยด้วยนะครับวันนี้ได้มาร่วม ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับสิ่งใดที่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 ตัวผมเองค่อนข้างที่อาจจะกระทำโดยที่รู้สึกว่า
ค่ะ
บางคนเอ๊ะทำไมต้องแบบนี้แบบนี้เรามีอะไรเราคุยกันได้เพราะตอนนี้ผมเองก็เหมือน คนในบ้านหลังนี้เช่นกัน นะครับในการทำงานนั่นคือ part การทำงาน เราคือ หัวหน้าและลูกน้องแต่ผมเองจะไม่บอกว่าผมเป็นหัวหน้าใน The เอส พี Band หรือว่าแสงทองผมเป็นอีกหนึ่งคนที่เราเป็นแกนนำ ที่เอาอะไรใหม่ๆมาเดินไปพร้อมกันทุกคนเองก็สามารถที่ผมเป็นน้องของทุกคนผมเป็นพี่เป็นเพื่อนทุกคนไม่จำเป็นที่ต้องเรียกผมว่าบอสไม่ได้สำคัญคำว่าบอสหรือคำว่าพี่หรือคำว่าหัวหน้าเลยมันสำคัญแค่ว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันผมขอแค่นั้นพอครับแต่สิ่ง